เช็กดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค
ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับหมอไก่ มีเลขเด่นดังนี้นะคะ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ จับคู่สามตัวเด่น แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด และ สี่ แปด สอง จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง แปด เจ็ด แปด สอง แปด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ และ หนึ่ง สี่ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของคนรัก ดังนั้นทำดีกับคนรัก หรือจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด เลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หกห้าหนึ่งเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันจันทร์เสริมดวงโดยการทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ สองศูนย์หนึ่งห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารเสริมดวงโดยการทำบุญกับคนแก่ บ้านพักคนชรา บ้านพักบางแค สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร เก้าหนึ่งสี่เจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน เสริมดวงโดยการทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน หนึ่งสามสี่แปดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน เสริมดวงโดยการทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ ร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึง สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางคืน หนึ่งสองหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัส เสริมดวงโดยการทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กต่างๆ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ เสริมดวงโดยการร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัด หรือทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอด เลขสลิป สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ หนึ่งห้าเจ็ดสองแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เสริมดวงโดยการ ร่วมบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียนตามโรงเรียนต่างๆ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ หนึ่งสองห้าหกเจ็ด สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบในเรื่องของตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai นะคะ ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝัน ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ พบกับหมอไก่ในครั้งต่อไป ครั้งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ